สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณศักดาอินทรวิรุณค่ะ แล้วก็คุณวรัญรัตน์นะคะ เจริญทางวิทยาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเราชมหรือว่าทราบขั้นตอนการผลิตยังไงบ้างอะคะ
จะอธิบายเรื่องขั้นตอนการ ตั้งแต่ต้นทางครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นทางการรับน้ำผึ้งเข้ามาในโรงงาน
ค่ะ
จนจบถึงผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นขวด
ค่ะ
พร้อมบริโภคครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกครับถ้าเรารับน้ำผึ้งจากเกษตรกรเนี่ยจะมีการคัดกรองขั้นต้นก็คือเราจะมี test kit ในการตรวจสารตกค้าง
ค่ะ
เพื่อคัดกรองน้ำผึ้งที่ว่ามีสารตกค้างหรือสารไม่มีสารตกค้าง ถ้าสมมติว่าเราเจอพวกสารตกค้างอย่างพวกเตตราไซคลินหรือสารคลอแรมหรืออะไรเงี้ยครับส่วนมากเราจะไม่รับสินค้าตัวนี้เข้ามาจากเกษตรกรถือว่าเป็นน้ำผึ้งที่มีสารตกค้างซึ่งผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ อืมเป็นลักษณะของเหมือนกับว่าสิ่งเจือปนจากธรรมชาติหรือยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้มาใช่ไหมคะ
ใช่ ประมาณนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งพอผ่านการคัดกรองตัวนั้นมาปั๊บเราก็จะมีการเข้ามาจัดเก็บเข้ามาตรวจเรื่องน้ำตาล
ค่ะ
ว่า เกษตรกรเลี้ยงใช้น้ำตาลเกินปริมาณเกินกำหนดของตามอย.หรือเปล่าตามกรม
อืม
เกณฑ์ของซูโคสนะครับเรื่องตัวน้ำตาลในการใช้เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ผึ้งเกินสูงเกินครับ
ค่ะแล้วทีนี้ในส่วนของน้ำผึ้งที่ผลิตเขาเรียกว่าอะไรจากเกสรลำไยแท้เนี่ยล่ะคะเรามีวิธีการดูยังไงหรือว่ามีวิธีการตรวจยังไงอะคะ
เกสรลำไยขั้นต้นนะครับวิธีที่ผมใช้ตรวจรับกันเนี่ยก็ยังเป็นวิธีของเก่าโบราณอยู่ที่ป้าใช้กันอยู่มาดั้งเดิมก็คือใช้วิธีการชิม
ค่ะ ค่ะ
รสชาติของกลิ่นลำไยน้ำผึ้งลำไยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องความหวานความหอมของมันครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ใช้ในระดับหนึ่งแต่สุดท้ายที่เราใช้ตรวจเนี่ยคือเข้าแลบกลางตอนท้ายเพื่อที่จะวัดค่าตามมาตรฐานของแลบตามมาตรฐานสากลที่เขาใช้กัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับว่าค่าแต่ละตัวมันผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือเปล่า
อืมมีประเทศไหนบ้างคะที่เราจัดส่งไปแล้วบ้างเงี้ยค่ะ
เรามีจัดส่งทางโซนยุโรปก็มีครับ
ค่ะยุโรป
เรากำลังเริ่มในปีนี้ที่เรากำลังบุกตลาดยุโรป
ค่ะ
ซึ่งหลายปีก่อนเราก็มีตลาดทางอเมริกา
ค่ะ
แล้วก็ทางเบลเยียมทางอะไรนี้
อื ม
แต่ทางเอเชียเนี่ยเราส่งเกือบทุกประเทศแล้ว
อ๋อค่ะ
ทางเอเชียก็มีตั้งแต่มาเลจีนฮ่องกงสิงคโปร์ทุกอย่างเราส่งเกือบหมดละ
ก็อยากทราบนิดนึงค่ะว่าน้ำผึ้งที่เราเห็นกันตามธรรมชาติหรือเก็บมาทานเลยกับน้ำผึ้งที่โรงงานเราผลิตเนี่ยค่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
คือ ถ้าเป็นน้ำผึ้งธรรมชาติเนี่ยคือมันไม่ได้ผ่านกระบวนการอะไรทั้งสิ้น มันอาจจะมีพวก
ค่ะ
เราก็ไม่รับประกันเนาะว่าจะมีสารตกค้างหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าสมืมุติว่าเป็นน้ำผึ้งที่ผ่านเข้ามาในโรงงานผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ
อ ม ค่ะ
ก็ ผู้บริโภคก็จะต้องมั่นใจได้ว่ามัน มี
เขาเรียกว่าผ่านมาตรฐานของโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็
ใช่
ตรงนี้จะรับรองในเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมตรงนี้จะมีกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะขอแอบไปดูแบบในส่วนของ การผลิตหรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรคะการบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราได้มั่นใจว่าเราได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพแท้เนี่ยจะพาเราไปชมนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ได้ครับ
ได้นะคะค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
ค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรเข้ามาส่ง
ค่ะ
ค่ะ
ด้านในเป็นน้ำผึ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนี้ขออนุญาตดูนิดนึงได้ไหมได้นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
โอ้ มาเป็นรวงผึ้งเลยนะคะเนี่ยมาเป็นธรรมชาติเลยแล้วอย่างนี้เราจะต้องเอามาทำยังไงต่ออะคะ
ตัวนี้นะครับเราจะเอามาตัด ตามน้ำหนักครับ ใส่กล่องแพ็กเกจครับ ต้องมา ไล่เอาพวกเศษ ผึ้งพวกขาผึ้งตัวผึ้งปีกผึ้งที่มันติดอยู่ตามรวงออกก่อนคัดกรองให้มันสะอาดแล้วก็ตัดตามปริมาณน้ำหนักตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็เอาลงแพ็กเกจติดฉลากพร้อมจำหน่ายครับ
อืมค่ะก็เท่ากับว่าได้ทานทั้งรวงผึ้งแล้วก็น้ำผึ้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วก็ในส่วนอื่นๆคือด้านนี้ก็จะเป็นถังบรรจุภัณฑ์น้ำผึ้งที่เกษตรกรนำมาส่งให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอแอบเข้าไปดูด้านในการผลิตนิดนึงนะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็โหเป็นเกียรติมากเลยค่ะได้มาถึงในส่วนของ
ได้ครับได้ ครับ
โรงงานนะคะแล้วก็เรื่องของการบรรจุภัณฑ์นะคะณห้องผลิตเลยนะคะ ก็รบกวนถามนิดนึงทำไมเราจะต้องแต่งตัวอะไรกันอย่างนี้ด้วยอะคะ
ชุดพวกนี้เราต้องใส่เพื่อที่ว่ากันสิ่งปนเปื้อนนะครับเข้ามาในห้องบรรจุเพราะว่าอาจจะผมอาจจะหลุดไปตกใส่หรืออาจจะมีฝุ่นที่มาจากเสื้อที่เราเดินจากข้างนอกภายนอกครับเพื่อกันเจือปนครับแม้แต่รองเท้าเราก็ต้องใส่ตัวคลุมไว้กัน
อืม อืม ค่ะ อืม
ดินหรืออะไรที่มันติดเข้ามาข้างใน
ค่ะค่ะได้ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณหลีกับคุณแจ็คจะพาเราไปชมด้านในใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับ เชิญเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ พนักงานที่เข้ามาทำการบรรจุอะครับต้องทำตามขั้นตอนระเบียบแล้วคือต้องเรื่องความสะอาดคือต้องเข้ามาล้างมือ
ค่ะ
ล้างมือเสร็จปั๊บเนี่ยครับก็ต้อง ล้างด้วยแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่ง
อืมค่ะ
เพื่อให้ฆ่าเชื้อเพื่อให้มือสะอาดที่สุดเสร็จปั๊บ
ค่ะ
จะมีถุงมือยางให้เขาใส่เพื่อที่จะมาใช้ในการบรรจุนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะได้ค่ะงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตดูในส่วนของขั้นตอนที่จะการบรรจุเลยนะคะเพื่อที่จะได้เราจะได้เห็นว่าอุ๊ยจะกินน้ำผึ้งทั้งทีเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการอะไรบ้างมันยากลำบากแค่ไหนกว่าจะได้น้ำผึ้งแต่ละหยดมานะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ ครับ
รถเข็นคันนี้ใช่ไหมคะที่เราเข็นน้ำผึ้งเข้ามาเพื่อที่จะบรรจุภัณฑ์ด้านในนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
รถเข็นคันนี้เราเป็นรถลำเลียงน้ำผึ้งจากข้างนอกที่ ทำการ กรองน้ำผึ้งแล้วก็ฆ่าเชื้อพาสเจอร์อะไรจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ลำเลียงเข้ามาเพื่อจะบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ที่ในห้องนี้ครับ
อืมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หลีให้น้องเขาสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็คือ เราชั่งน้ำหนักตัวขวดครับเพื่อตัดค่ามันกลายเป็นศูนย์เพื่อที่ว่า
อื ม
เราบรรจุน้ำผึ้งแล้วให้มันได้ค่า1กิโลหรือตามที่เราต้องการให้เป๊ะครับ
อ๋อค่ะเขาเรียกว่าสัดส่วนหรือว่าปริมาตรในการบรรจุใช่ไหมคะค่ะโดยขั้นตอนนี้จะไม่มีการถูกมือสัมผัสเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ ไม่จะมือจะไม่สัมผัสโดนน้ำผึ้งครับ
ค่ะ โอ้โหสั่งหยุดได้ทันทีเลย
คือเราจะตั้งปริมาตรไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็เราก็จะขึ้นชั่งดูน้ำหนักครับ อันนี้ครับมันจะ ลงตัวพอดี1กิโลเป๊ะ
อ๋อค่ะ แล้วยังไงต่อคะพี่แจ๊คถ้าขั้นตอนนี้
ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะลำเลียงน้ำผึ้งครับใส่ ลัง พาเลตเนี่ยครับ
ค่ะ
อันนี้คือ น้ำผึ้งที่บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพื่อที่จะไปห้อง ติดสติกเกอร์และแพ็คลงกล่องครับ
ค่ะ
ก็อย่างตัวนี้เดี๋ยวลำเลียงไปที่หน้าต่างตรงนั้นเดี๋ยวเราก็ตัดไปอีกห้องหนึ่ง
จากที่น้องเขาเข็นรถเข็นเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะทำไมเราจะต้องมาผ่านที่ช่องหน้าต่างนี้ด้วยคะทำไมเราถึงไม่เข็นเข้ามาแบบทั้งรถเข็นเลยอะคะ
ในห้องนี้ครับ พนักงานในห้องบรรจุเนี่ยไม่ควรออกมาปนกับห้องอื่นเพราะว่าอาจจะปนสิ่งเจือปนอย่างกล่องเศษใยกล่องหรือฝุ่นอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ
พนักงานที่อยู่ในห้องนู้นจะบรรจุน้ำผึ้งอยู่ในห้องเดียวครับ
ค่ะ
ส่วนพนักงานห้องบรรจุกล่องก็จะเป็นอีกคนหนึ่งอยู่มันบรรจุกล่อง
อื มค่ะ
แยกไป ซึ่งยื่นผ่านตรงหน้าต่างเนี่ย มันจะลดการปนเปื้อน ไม่ให้มีสิ่งปะปนระหว่างคนข้ามห้องกันครับ
อืมค่ะก็คือฝุ่นเชื้อโรคละอองที่อาจจะติดมาตับกับการเดินในส่วนของการสัมผัสทั้งมือทั้งเท้าได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ทั้งฝุ่นจากกล่องครับ
อื
ฝุ่นจากกล่องฝุ่นจากเศษพลาสติกเศษอะไรซึ่งอาจจะไปเจือปนในห้องบรรจุซึ่งห้องบรรจุเนี่ยเป็นห้องที่เรา
ม
safe เป็นห้อง safe zone ที่สุดละที่จะไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปครับ
ค่ะ ค่ะแล้วพอเข้ามาถึงห้องนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการซีลให้ได้แบบ ตัว ผลิตภัณฑ์ให้เรียบร้อยบรรจุเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นน้องเขาก็จะมีการติดฉลากสติกเกอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอ๋อค่ะหลังจากที่มีการเข้ามา บรรจุภัณฑ์ในนี้ก็จะมีการซีล wrap ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีการมาติดฉลากผลิตภัณฑ์นะคะจึงออกมาเป็นน้ำผึ้งฮันนี่เรียวแบบที่คุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นกันนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะน้องก๊อฟก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ทางคุณแจ็คแล้วก็คุณหลีนะคะได้เปิดโอกาสให้เราได้มาเยี่ยมชมถึงโรงงานการผลิตแล้วก็พาเราไปดูฟาร์มผึ้งมาด้วยโหตื่นเต้นมากเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ยืนยันให้ผู้บริโภคมั่นใจว่าของเราเนี่ยได้จากน้ำผึ้งแท้ 100% นะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยมีโรงงานมาตรฐานในการผลิตแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ เพื่อให้ความมั่นใจความปลอดภัยในเรื่องของการบริโภคอย่าง 100% เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะคุณผู้ชมก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าสำหรับน้ำผึ้งที่เรากว่าจะได้ทานกันแต่ละหยดนะคะมันยากเย็นซะเหลือเกินวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องมานั่งคั้นน้ำผึ้งบีบน้ำผึ้งเองแล้วนะคะ ฮันนี่เรียลและโรงงาน CK ค่ะได้ผลิตน้ำผึ้งอย่างดีมีคุณภาพเป็นเกรดพรีเมียมในการส่งออกทั่วเอเชียแล้วก็ทางทวีปยุโรปด้วยนะคะยังไงฝากน้ำผึ้งฮันนี่เรียลไว้กับทุกท่านด้วยนะคะถ้าเกิดว่าสนใจในส่วนของแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะสามารถติดต่อมาที่บริษัทเราได้หรือว่าใต้เพจนี้นะคะท่านจะ add ไลน์ add เข้ามาด้วยก็ได้ค่ะฮันนี่เรียลยินดีให้บริการและก็บริการเสิร์ฟน้ำผึ้งคุณภาพแสนประทับใจให้กับทุกท่านค่ะ